สวัสดีค่ะ พบกับ EP 1 ชาเลนจ์การทำอาหารกินเอง ประหยัดจริงๆไหม ไปกับพี่โต้งพาหิวนะคะ เนื่องจากว่าวันที่ 1 สิงหาคมพี่โต้งไม่ถูกหวย ก็เลยเกิดไอเดียนี้ขึ้นมา เรามาลองคำนวณกันดูดีกว่าค่ะ ว่าการทำอาหารกินเองนั้นประหยัดจริงๆไหม ชาเลนจ์นี้ก็จะเริ่มขึ้นในวันที่ 1 สิงหาจนถึง 31 สิงหาคมค่ะ วันแรกเลยพี่โต้งก็เริ่มจากไปเตรียมอาหารกันก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังเป็นตอนๆไปนะคะว่าหมดค่าอาหารไปเท่าไหร่ และนี่ก็คืออาหารที่พี่โต้งเตรียมมาค่ะ ไปตุนมาวันนี้ขับรถไปแป๊บหนึ่งที่สถานที่ซื้อใกล้ๆบ้านนั่นเองค่ะ ก็จะได้ข้าวสารมาได้ไข่มา และสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็ต้องมีอาหารพี่น้ำเงี้ยวด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นกุ้งค่ะ ที่เขาแกะผ่าหลังแล้วก็เหลือหางไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนนี่ก็คือหมูบดค่ะ ที่พี่โต้งจะซื้อมาเป็นแพ็คๆแบบนี้เลย มันใช้ง่ายดีค่ะ และนี่ก็คือเนื้อวัวบดนะคะ เอาไว้ผัดกะเพราก็ได้ แกงคั่วก็ได้ค่ะ และนี่ก็คือตับไก่ สาวน้อยเขาก็ชอบกินแบบผัดพริกค่ะ เผ็ดๆ และนี่ก็คือปลาช่อน สะดวกดีเขาจัดเป็นแพ็คมาให้เรียบร้อยแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือหอยแมงภู่ค่ะ อันนี้เอามาจัดเมนูหอยทอด และนี่ก็คือกระดูกเล้ง แล้วก็ยังมีลูกชิ้นอีกด้วยค่ะ เอาไว้ทำเมนูต่างๆ และที่ขาดไม่ได้ <laughs> ของเค็มนั่นก็คือน้ำปลาค่ะ แต่เป็นน้ำปลา 100% นะคะ ไม่มีผงชูค่ะ ก็ต้องเลือกอาหารที่ปลอดภัย และนี่ก็คือขนมปัง เผื่อจะอยากกินขนมปังปิ้งบ้าง ขาดไม่ได้ก็คือเนยสดค่ะ เราก็เลือกเนยสด 100% นะคะ นี่แอบซื้อตัวนี้มาด้วย ทอดมันปลาค่ะ แบบง่ายๆเลยไม่ต้องมาโขลกเอง และนี่ก็คือกระเทียมที่เราแกะเรียบร้อยแล้ว ที่เขาแกะค่ะ เราไม่ได้แกะ เพราะว่าพี่โต้งขี้เกียจนั่นเอง เนื้อหมูนะคะ ซึ่งเราต้องตุนไว้หลายๆแบบเลยค่ะ อันนี้เป็นเนื้อสันในนะคะ ก็จะนุ่มค่ะ และนี่ก็คือเนื้อสะโพกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเป็นแพ็คๆ นี่ก็คือเนื้ออกไก่ พี่โต้งก็จะไม่เอาหนังนะคะ เพราะที่บ้านเราสุขภาพก็จะต้องเตรียมตัวให้ดี เวลาพบคุณหมอก็จะได้รับคำแนะนำ เรากินหนังก็ไม่ค่อยได้ค่ะ ส่วนผักเดี๋ยวเราจะทยอยซื้อนะคะ เราก็ซื้อเท่าที่เราอยากกินมาก่อนเท่านั้นเอง นี่ก็คือแตงกวาก็จะกินบ่อยหน่อยค่ะ แล้วก็มีหอมผักชีขึ้นช่าย และนี่ก็คือหมูยอ เผื่อวันไหนอยากจะกินยำแซ่บๆบ้าง ก็จัดไว้เลยค่ะ เห็นกองเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยว EP ถัดไป พี่โต้งก็จะมาจัดแพ็คเข้าตู้เย็นให้ทุกคนชมค่ะ